คลิปนี้เราอยู่กันใน 24 ชั่วโมงใน Anime Defender EP ที่ 2 ภารกิจของผมในคลิปนี้คือการหาตัวฟาร์มเงินที่มีชื่อว่า Pink Rockstar และผมจะทำสำเร็จหรือไม่ก็ไปดูกันเลยเมื่อเริ่ม EP มาต่อจาก part ที่แล้วที่ผมเพิ่งได้ Sword Master ไปผมก็เลยอยากจะเอามาลองใช้ดูผมก็เลยเอามาใส่ดูแล้วจากนั้นผมก็วิ่งไปดูที่ตู้สุ่มซึ่งมันก็เป็นเจ้า Sword Master ตัวเดิมที่ผมเพิ่งได้ไปเมื่อวาน จริงๆก็ไม่ใช่เมื่อวานหรอกนะฮะในคลิปอะแต่ว่าผมเล่นต่อจากเมื่อวานที่ผมลงคลิปไปนะจากนั้นผมก็ลองมาเล่นที่ Hall of Mirror ซึ่งผมเวลไม่พอ ผมก็เลยมาเล่นที่ Challenger ดู แล้วผมก็ลองเข้าไปเล่นในด่านที่มันเขียนว่าคูณ2 HP ศัตรู แล้วเมื่อเริ่มด่านมาผมแผนของผมก็จะเป็นเหมือนเดิม ซึ่งผมก็เริ่มว่าจากการวาง Cube of Magma เป็นตัวแรก ไม่ใช่ Cube of Lava แต่ผมอาจจะเรียกผิดนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นคำติดปากผมไปแล้วอะ แต่ผมคิดว่าเปลี่ยนแผนดีกว่าเอาตัวใหม่มาลองใช้เจ้า Sword Master ซึ่งมันก็ โคตรกาก แต่มันกากจริงนะทุกคนดูสิครับฆ่าตัวอะไรไม่แทบจะไม่ได้เลย damage ก็เบาเบาจนผมต้องวาง Cube of Light เพื่อช่วยในการจัดการศัตรู แต่ก็เหมือนว่าจะมีตัวหลุดมาได้ซึ่งมันเลือดเหลือนิดนึงผมก็เลยต้องวาง Cube of Magma ในการจัดการไม่ใช่ Cube of Lava Cube of Lava ในการจัดการนะครับ แล้วผมก็วิ่งกลับมาดูที่เดิมเพื่อที่จะอัพ Cube of Light ให้เป็นขั้นต่อไป แล้วตอนนี้ Cube of Light ผมก็ damage แรงขึ้นแล้ว แล้วผมก็ อัพ Cube of Light เป็นขั้นที่มันใช้ลำแสงเตะ แล้วผมก็ลองอัพเจ้า Sword Master ดูซึ่งมันก็ยังกากเหมือนเดิม แต่หลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มจะง่ายขึ้น เพราะว่าผมเริ่มอัพ Cube of Light เป็นขั้นที่สูงขึ้นแล้ว แต่ผมก็ลองเอาตังบางส่วนมาอัพ Sword Master ดูซึ่งมันก็ยังกากเหมือนเดิม ต่อไปผมก็อัพ Cube of Ice เพื่อออกมาช่วย slow แต่ก็เหมือนจะมีปัญหาตรงที่ด่านบอสแหละเพราะว่าบอสมันหลุดมาแล้วถึงบอสโคตรอึดเลย ผมก็เลยต้องขาย Cube of Light มา เพื่อเอามาวางข้างหลังในการจัดการบอสแล้วผมก็ได้ทำการอัพให้ Cube of Light ตัวนี้จนตันซึ่งตังค์ทั้งหมดที่ผมมีก็มีแค่นี้แหละนี่คือสาเหตุที่ผมบอกตอนต้นคลิปว่าทำไมถึงอยากได้ตัวฟาร์มเงินก็เพราะแบบนี้แหละ จากนั้นผมก็เอามาขายตัวอื่นแล้วจากนั้นผมก็อัพ Cube of Light ให้เป็นขั้นที่มันใช้ลำแสงเตะเพื่อจะจัดการบอสให้ได้ แล้วก็วาง Cube of Ice มาช่วย slow แต่ก็ดูเหมือนว่าแค่นี้จะไม่ช่วยให้ผมผ่านได้ แล้วผมก็ทำแบบนี้เรื่อยๆโดยการที่ผมมาขาย Cube of Light ตัวข้างหลังไป แล้วผมก็เอามาวางต่อข้างหน้า แล้วผมก็พยายามสู้อย่างไม่ยอมแพ้แต่สุดท้ายผมก็ไม่ไหวอยู่ดี รอบนี้ผมรู้ตัวการและใครเป็นคนทำให้ผมแพ้นั่นก็คือไอ้ Sword Master นี่แหละเป็นคนทำให้ผมแพ้ ผมก็เลยถอนออก และผมต้องขอขอบคุณคอมเมนต์จากคุณ user มากครับที่บอกว่าดาวม่วงที่ใช้ตรงบ่อน้ำผมก็เลยลองมาสุ่มดู แต่สุ่มครั้งแรกทุกคนก็น่าจะรู้นะเกลือ แต่ระดับ Exclusive นะ เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะลองใช้ มาผมมีดาวม่วงนี้อยู่2ดวง ผมก็เลยลองใช้สุ่มอีกดวงนึงดูเผื่อจะได้ตัวอื่น สุดท้ายผมก็ได้ตัวเดิม และผมก็ได้ทำการมาใช้คริสตัลตรงนี้ที่ผมใช้กับ Cube of Light ใน EP ที่แล้ว รอบนี้ผมมี ของเพิ่มแล้วผมก็เลยเอามา enchant ผมขอเรียกการทำแบบนี้ enchant แล้วกันนะ ซึ่ง Cube of Lava กับ Cube of Ice ผมก็ enchant ได้เป็น enchant critical ผมก็ลองมาเล่น story ต่อทันที ซึ่ง story ด่านดาวนามิกซะด้วย และตามที่ผมบอกจาก EP ที่แล้วว่าผมจะมารีวิว Cube of Lava ในคลิปนี้เลยผมก็เลยวาง Cube of Lava เป็นตัวแรก จริงๆผมได้แต่คลิปนั้นแล้วนะแต่ผมลืมรีวิว ซึ่ง skill การโจมตีของมัน skill แรกจะเป็นการพุ่งไปโจมตีด้วยความเร็วสูงและ damage มันก็โคตรจะรุนแรงในระดับหนึ่ง และเมื่อผม up ไปเรื่อยๆจนมันโจมตีแบบที่สองมันเป็นการต่อยหมัดลาวาออกไปแล้วเมื่อผม up ไปถึงจนถึงขั้นในท้ายมันจะเปลี่ยนจากการต่อยหมัดเดียวเป็นการต่อยหมัดลาวารัวๆซึ่งมันก็คล้ายๆกับ Cube of Ice นั่นแหละเอ้ย Cube of Light นั่นแหละ แต่ว่าที่ผมเลือกใช้ Cube of Light มากกว่าเพราะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแค่รู้สึกว่าชอบ Cube of Light มากกว่าเท่านั้นเอง แล้วด่านนี้ผมก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างง่ายดาย และเมื่อผมกลับมาที่หน้าล็อบบี้ผมก็รับของจาก quest ซึ่งผมก็ได้ของมาเยอะในระดับหนึ่งและผมก็ได้ลูกแก้ว Spirit Orb มาด้วย ผมก็เลยจะไปใช้ลูกแก้ว Spirit Orb แต่ว่าผมเนื้อของทั้งหมดที่ผมมี และเมื่อผมเดินไปถึงห้องที่ต้องใช้ลูกแก้ว Spirit Orb นะผมก็ตัดสินใจเลือกที่จะให้ Cube of Lava ผม ขอเรียกแบบนี้ว่าเป็นการใส่จิตวิญญาณเข้าไปแล้วกันนะ แล้วผมจะทำการใส่จิตวิญญาณ Cube of Lava ผม แต่ว่าผมมันบอกว่า no spirit อะไรสักอย่างนึงเพราะผมอ่านไม่ออก ซึ่งทำไมขึ้นอะไรแบบนี้ผมเดาด้วยแล้วว่ามันเป็นการใส่จิตวิญญาณล้มเหลวแน่ๆแล้วผมก็ได้ทำการเอาตัวละครที่ผมมีในกระเป๋าเนี่ยขายให้หมดเลย ก็ขายเฉพาะตัวเกลือนะ ผมไม่ได้ขายตัวโหดไปหรอก แล้วผมก็ขายทั้งหมด 3,200 โก และตอนนี้ทองผมก็มีอยู่ที่หมื่นกว่าแล้ว ผมก็เลยกลับมาลง story ด่านที่ 2 ต่อทันที และด่านนี้ก็ยังไม่มีอะไรยากเหมือนเดิม ผมก็เลยกลับไปที่ล็อบบี้แล้วก็รับของจาก Battle Pass นิดหน่อย ของที่ผมได้จาก Battle Pass ก็คือลูกเต๋าแล้วผมจำได้จาก EP ที่แล้ว ใน summon นี้มันมี สามารถใช้ลูกเต๋าในการเปลี่ยนสถานะของทีมเราได้ ผมก็เลยจะตัดสินใจว่าจะลองเปลี่ยนตัว Cube of Light ดู ผมก็ลองรีไปซึ่งครั้งแรก damage มันก็เบากว่าเดิม ผมก็เลยเปลี่ยน มากดผิด ผมก็เลยกดใช้ลูกเต๋าอีกครั้งหนึ่งซึ่งคราวนี้ damage เบากว่าครั้งที่แล้วอีก ผมก็เลยเปลี่ยนอีกรอบซึ่ง damage มันก็ยังเหมือนเดิม ครั้งนี้เหมือน damage มันจะแรงกว่าครั้งแรกที่ผมสุ่ม ผมก็เลยไม่เอาละเอาแค่นี้ก็พอ แล้วผมก็มาดูที่ตู้สุ่มซึ่งตอนนี้Pink Rockstar มันมาแล้ว ผมก็เลยรีบกดสุ่มทันที ซึ่งหลังจากนั้นผมก็เกลือ รัวๆตอนนี้ เพชรหมด ผมก็เลย เอาพวกของที่ผมมีในกระเป๋าเนี่ยเอามา up เวลให้ Cube of Light เตรียมตัวที่จะกลับไปแก้แค้นโหมด Challenger ที่มันทำผมตอนต้นคลิป หลังจากนั้นผมก็วิ่งมาที่ห้องโหมด Challenger และผมก็ได้ทำการกดเข้าไปเล่นเหมือนเดิม แต่ก็เหมือนจะดีนะ แต่ว่าสุดท้ายผมก็นั่นแหละ ผมให้คลิปมันอธิบายเองละกัน แต่ผมมีอะไรจะบอกเลยนะว่า ที่ผมเล่นไปตอนต้นคลิปมันเป็นโหมดคูณ 2 HP ของด่าน story ด่านที่ 2 ที่ผมเล่นไปตอนคลิปที่แล้ว แต่รอบนี้ที่ผมเล่นเป็นโหมดคูณ 2 ความเร็ว แต่ผมไม่ได้สังเกตในคลิป ผมก็เลยขอมาพูดตอนนี้แทนละกัน หลังจากนั้นผมก็เลยกลับไปลงอินดูว่าทีมผมพัฒนาไปแค่ไหนแล้ว ซึ่งแรกๆมันก็ยังชิวๆเหมือนเดิมนะแต่ว่าตอนนี้ wave 41 แล้วนะยังไม่หลุดเลยเหรอ แล้ว ภาพก็ตัดมาตอนอีกทีที่ wave 50 แล้วซึ่งผมก็ยังเหมือนจะไหวอยู่เหมือนเดิม หลังจากนั้นอีกไม่กี่นาทีนี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งก็หลุดมาเต็มเลยอะแต่ ตอนนี้ก็ wave 59 แล้วนะใกล้จะ wave 60 แล้ว แต่สุดท้ายผมก็ตายอยู่ดี แน่นอนผมขอเดานั่นไง แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าครั้งนี้เรามาไกลกว่าครั้งที่แล้วมากแล้ว อย่างนั้นผมก็กลับไปที่หน้าล็อบบี้ซึ่งวูได้เพชรมา 600 เพชรเลย แต่การลงอินแบบเนี้ยใช้เวลาโคตรนานครับ จริงๆ คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาน้อยกว่าคลิปที่แล้วด้วยซ้ำมาแต่ว่าผมใช้เวลาในการอัดมากกว่าคลิปที่แล้วเพราะว่าลงอินนี่แหละ และผมก็ได้วิญญาณมาจาก Battle Pass แล้วจากนั้นผมก็เอามาปลดผนึกไม่ใช่ปลดผนึกสิจะใส่จิตวิญญาณลงไปใน Chief of Lava ผม และครั้งนี้ผมก็สามารถใส่จิตวิญญาณให้ Chief of Lava ผมได้สำเร็จ ผมก็เลยจะใส่จิตวิญญาณให้กับ Chief of Ice ด้วย แต่คราวนี้ผมก็ได้เป็น Crimson Spirit และผมก็เพิ่งนึกได้ว่าตอนลงอินเมื่อกี้ผมได้portal อะไรบางอย่างมา ผมก็เลยกดเข้าไปดู และผมตัดสินใจที่จะลองกดใช้ดู แต่มันเหมือนจะมีปุ่มให้ผม warp portal ไปที่ไหนก็ไม่รู้ ผมก็เลยยังไม่เอา แล้วก็มาดูที่ตู้สุ่มซึ่งตอนนี้Pink Rockstar มันยังไม่ไป ผมก็เลยรีบใช้เพชรที่มีในการสุ่มทันที แล้วก็เกลือ เกลือ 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 แล้วผมก็เหลือเพชรอยู่อีก650ผมก็เลยสุ่มอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็เหมือนเดิม ก็คือ เกลือ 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 นั่นแหละ แล้วผมก็เพชรหมดแล้วผมก็เลยกลับมาลง story ด่านที่ 3 ต่อ หลังจากนั้นด่านนี้ก็ยังไม่มีอะไรยากเหมือนเดิม ผมก็ยังผ่านได้แบบง่ายๆ อีกก็ไม่ง่ายเท่าไหร่หรอก และผมก็ได้รับของจาก quest มาซึ่งผมก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างมาเพิ่มอย่างเช่นดวงวิญญาณเนี่ยแต่ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะว่าผมได้จิตวิญญาณที่ต้องการแล้ว ผมก็เลยกลับไปลง story ต่อ จากนั้นผมก็ได้เริ่มใช้ของที่ผมได้มาทั้งหมด ในการอัพเวลให้ Chief of Light เพราะตอนนี้ story เริ่มตึงมือขึ้นเรื่อย ๆ แล้ว หลังจากนั้นผมก็ใช้ Lucky Ticket ในการสุ่มแล้วผมก็ได้ตัว Legend ของ Lucky Ticket มา ซึ่งมันก็คือ Storm Slayer หลังจากนั้นผมก็เห็นว่ามี Lucky Ticket เหลืออยู่ ผมก็เลยจะใช้สุ่มให้หมดเลย มันก็เกลือ เกลือ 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 แล้วผมก็สุ่มอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายมันก็เกลือ เกลือ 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 เหมือนเดิม หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเอา unit ทุกตัวที่ผมใช้อยู่ออกแล้วผมก็จะทำการเอาตัวละครที่ผมอยากทดลองใช้เนี่ยไปลองเล่นดู เริ่มต้นที่ตัวแรกที่ผมได้ Exclusive มาตอนต้นคลิป ซึ่ง skill มันก็เหมือนเป็นการยิงปืนไป และเมื่อผม up ไปถึงขั้นหนึ่งมันก็จะเป็นการแบบสวดสาดกระสุนออกไป ซึ่งมันเท่โคตร แล้วผมเห็นว่ามันมี skill กดอะไรบางอย่างด้วย ผมก็เลย เดี๋ยวค่อยเก็บมันไว้ใช้ทีหลัง แต่ตอนนี้ขอดู skill ของการโจมตีของมันก่อน และเมื่อผมอัพไปอยู่ในขั้น มันก็เปลี่ยนจากการโจมตี AOE ทางตรงเป็นการโจมตี AOE แบบวงกลมแทน ซึ่งสุดท้าย ผมก็ได้ทำการลองวางเจ้า Storm Slayer เพื่อที่จะทดสอบ skill ของเจ้า Explosive ตัวนี้ แต่ว่าผมก็ได้ทำการกด skill ของตัว Explosive ตัวนี้ไป ซึ่งผมก็ได้รู้ว่ามันคือการ buff ระยะนั่นเอง แต่ว่าคราวนี้มันเหมือนจะเป็น story ด่านแรกผมก็เลยไม่มีเงินมากพอในการใช้ตัวละครทั้งหมดทำให้ผมนั้นได้ รู้ความสามารถของตัวละครแค่ตัวเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ Explosive ที่ผมได้ต้นคลิป แล้วผมก็ได้ดาวสีม่วงมาจาก Battle Pass อีกครั้งหนึ่งผมก็เลยมาที่บ่อน้ำตรงนี้อีกครั้ง แล้วผมก็ทำการสุ่มไปอีกรอบหนึ่งซึ่งรอบแรกผมก็ได้ตัวเดิม รอบที่ 2 ผมก็ยังได้ตัวเดิม แต่รอบที่ 3 นี่ผมได้ Logion Assassin ซึ่งผม ยังไม่เคยได้ตัวนี้ผมก็เลยกะจะไปลงอินลองใช้แต่ละตัวที่ผมอยากรู้ดู และตัวแรกที่ผมอัพจนตันก็คือ Dark Lake ไม่ใช่ Dark Lake สิ Fire Lake Master ซึ่ง skill ของมันจะเป็นการเตะออกไปเป็น AOE ทางตรงแต่สุดท้ายด้วยความที่ตัวละครพวกนี้ไม่ได้โหดเลยมากผมก็เลยแพ้ อย่างรวดเร็ว และผมก็ทำการกลับไปลง story ต่อดีกว่า แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นก็คือผมแพ้ story ด่านนี้ ผมก็เลยลองกด play again ดูซึ่งมันก็ ผมเปลี่ยนแผนนิดหน่อย ผมก็เลยผ่านได้ ผมคิดแล้วว่าด่านสุดท้ายผมคงไม่ผ่านแน่ๆผมก็เลยยังไม่ลงดีกว่า แล้วผมก็ได้เพชรมาอีก 400 จาก Battle Pass ตรงนี้ แล้วผมก็รีบวิ่งไปดูที่ตู้สุ่มทันทีว่าตัวอะไรลง ซึ่งคราวนี้ Pink Rockstar ลงอีกแล้ว ผมก็เลยรีบสุ่มทันที แต่คราวนี้ ผม มีเพชรพอที่จะสุ่มถึงการันตีแล้ว และในที่สุดผมก็ได้มันมาแล้ว ตัว Pink Rockstar ที่ผมหามันเนี่ยต้นคลิป และเมื่อผมได้มาผมก็คิด แล้วว่าจะเอาเจ้าจิ้งจอกออก แล้วก็เอา Pink Rockstar ใส่เข้ามาแทน และผมก็ทำการมาลองลงอินดูว่าจะไปได้ไกลกว่าตอนต้นคลิปไหม ผมได้ทำการวาง Sheep of Lava ในการแบกตอนเริ่มต้นเกม แล้วผมก็ได้เห็นว่า Sheep ไม่ใช่ Sheep สิ เห็นว่า Pink Rockstar มี skill อยู่ผมก็เลยเอามาวางไว้ตรงกลางแบบเพื่อที่จะ buff damage ซึ่ง skill ของมันเป็นการ buff damage นั่นเองทุกคน และตอนนี้ก็ถึง wave ที่ 60 แล้ว ซึ่งผมก็จะตายเดียว wave เดียวกับตอนต้นคลิปเลย ในที่สุดผมก็แพ้ wave ที่ 60 เหมือนเดิม และนี่ก็เป็นทั้งหมดใน 24 ชั่วโมงใน Anime Defender EP ที่ 2 สำหรับใครที่อยากให้มี EP ที่ 3 ต่อนะครับ ให้กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 15 ไลค์และคอมเมนต์ว่าอยากให้ทำต่อ เจอกันคลิปหน้าครับ